สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนชอบปลูกทุกคนนะคะ นี่ยายวิก็พามาชม ต้นไม้ที่ยายวิตอนเอาไว้แล้วก็อนุบาลเอาไว้ข้างบ้านนะคะ นี่ก็มีต้นลิ้นจี่พันจักรพรรดิค่ะ เอากิ่งใหญ่เลยนะคะ ลงชำอนุบาลลงในกระถาง อันนี้ก็เป็นลำไยอีดอค่ะ กิ่งเท่าแขนยายวิเลยนะคะ นั่นก็เป็นอะโวคาโดที่ยายวิตอนเองนะคะ จากต้นแม่พันธุ์บ้านยายวิค่ะ นี่ก็เป็นจำปาดะที่ยายวิซื้อมานะคะยายวิก็มาลงกระถางไว้ อันนี้ลำไยปิงปองสองต้นยายวิก็ซื้อมานะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นลำไยเถานะคะ เขาจะ กางแขนออกไปเรื่อยๆ จะเลื้อยนะคะ ไม่ขึ้นเป็น ทรงต้นสูงนะคะ มีแต่แบะออกค่ะอันนี้ก็เป็นกุหลาบกุหลาบที่ยายวิย้ายมาจากสวนยายวิเพราะว่าเอาไว้สวน ไม่มีวันออกดอกค่ะ เพราะว่าเจอแมลงกินใบจนโกรนค่ะ อันนี้ก็เป็นเกาลัดจีนนะคะ เกาลัดจีน พันธุ์อะไรนี่แหละ บี ทู อะไรนี่แหละยายวิก็จำไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็น อะโวคาโดที่ยายวิสั่งซื้อมาที่เขาเสียบยอดมานะคะ สองต้นนี้ก็คือออกยอดใหม่แล้ว อีกต้นหนึ่ง ยัง ยืนงงในดงกล้วยอยู่ค่ะ ยังไม่ออก ยอดเลยนะคะนี่ อันนี้ต้นเอบิวค่ะ ต้นเอบิว นี่ ต้น ทุเรียนหมอนทองค่ะ ยายวิซื้อมาจากตลาดนัดแถวบ้านยายวินะคะ สองต้นนะคะ ต้นนี้ต้นละสองร้อยเขาก็สูงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือยอดใหม่ของเขายืดออกมานะคะ นี่แตกยอดทั้งสองต้นเลยนะคะ คือคือแตกยอดรุ่นแรกไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็พวกเอบิวที่ยายวิสั่ง ต้นพันธุ์มานะคะ มาปลูกหกต้นนะคะ อันนี้ก็ต้องขบตาควายนะคะ หรือว่าหมักเบนนะคะเอ่อนั่นก็หมอนทองหลงลับแลนะคะ จากอุตรดิตถ์ยายวิสั่งมาทางเพจนะคะ อันนี้ก็มาจากนราธิวาสเลยค่ะ ไอ อะไรลำไยคริสตัลนะคะยายวิสั่งมาสามต้น อีกต้นหนึ่งยายวิเอาไปปลูกไว้ที่สวนนะคะ อันนี้อินทผลัมยายวิสั่ง มาปลูกไว้ได้สามปีแล้วมั้งคะอันนี้ ยังไม่เคยออกดอกออกผลเลย ทุเรียนสามต้นนี้ก็คือยายวิก็เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีการมุงแรงการอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือนี่ก็คือยอดรุ่นสองของเขากำลังแตกออกมาเยอะแยะเลยนะคะ แตกออกมาพร้อมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นสาลี่นะคะ สาลี่ นี่ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกข้างล่างนะคะ นี่ก็แม่พันธุ์ลำไยอีดอที่เยวี่ตอนเอาไปนะคะ ก็ทุเรียนอายุสองปีนิดๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ โดนตัด ไปครั้งหนึ่งนะคะ ตัดจากตรงนั้นค่ะ ก็ถือว่าขึ้นใหม่ก็ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ อันนี้ก็อะโวคาโดนะคะ นี่แหละแม่พันธุ์ที่เยวิ ตอน เองนะคะ นี่ก็เป็นพวกทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่อนุบาลไว้ค่ะ นี่ก็เป็นเงาะปูลาซานค่ะ เงาะปูลาซานก็สั่งซื้อมา จากเจ้าเดียวกันกับลำไยคริสตัลนะคะ อันนี้ก็แอปเปิลแดงที่ตอนเอาเองนะคะ อันนี้ก็แอปเปิลแดงเหมือนกันค่ะ นี่ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ จะได้ ร่มจากแสลงเป็นช่วงนะคะ ก็ไม่ได้แดดทั้งวันนะคะ ตัวนี้ ส้มสายน้ำผึ้งที่ยายวิตอนเอาเองนะคะ นี่ อันนี้ก็ เป็นมะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อฝรั่ง นี่ก็เป็น ลิ้นจี่ มีลิ้นจี่อยู่สองต้นตัวนี้ยายวิตอนเอาเองค่ะ แล้วก็ยายวิก็ซื้อมาลิ้นจี่พันหงหวยด้วยนะคะ อยู่ขิงเนี่ยก็เป็นมังคุดค่ะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนเพาะเมล็ดได้ปีกว่าแล้วนะคะนี่ <laughs> ปกติยอดของเขาจะสูงกว่านี้นะคะ เจอหนอน เจอหนอนกินยอดค่ะ ก็เลยโดนตัดออกนะคะ นี่ก็เป็นต้นองุ่นค่ะ ต้นองุ่น ก็ตายไปสองต้นนะคะ เจอเชื้อรานะคะ นี่ที่จริงก็เป็นกระถางองุ่นนะคะ ยายวิก็เลย เอามะเขือเทศมาปลูกแทนค่ะ เพราะว่าเขาตายช่วงเชื้อราช่วงฝนเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ องุ่นเหมือนกันค่ะ อันนี้สาลี่นะคะ นี่เห็นไหม ต้นเล็กๆเขาก็ออกลูกแล้วนะคะ เขาออกดอกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเยวิก็ เอาเก็บไว้กินค่ะ นี่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มะเดื่อฝรั่งเยวิก็ยังไม่ได้ ห่อให้หมดเลยนะคะ ต้นตอนี้เป็นต้นตอของ ส้มโอแดงเวียดนามนะคะ อันนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นยอดของส้มโอ พันทองดีนะคะ นี่ก็ส้มโอพันทองดีตาชาญเสียบ อันนี้ก็ส้มโอทับทิมสยามตาชาญเสียบ อันนี้เป็น กิ่งส้มสายน้ำผึ้งตาชาญก็เสียบ ตัวนี้ยายวิก็เอา ส้มโอทับทิมสยามมาเสียบก็คือแข่งกันว่าของใครจะติดนะคะ เพราะว่าไม่มีใครชำนาญในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกไปในตัวค่ะ ตอนนี้ก็เป็นน้อยนา หนังนะคะยายวิก็ ห่อไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็น บ๊วยป่านะคะ ที่เขาเสียบยอดต้นพุนมาพอดีต้นพุนมันโดนเจาะ กินหมดเลย พวกแมลงมันเจาะต้นตายนะคะ ก็เลยเอาบ๊วยป่าไว้ อันนี้ก็ เป็นต้น ฝรั่งไร้เมล็ดนะคะยายวิก็ตอนไว้อยู่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นยางเหมยนะคะ ยังไม่เคยติดลูกเลยนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิลแดงนะคะยายวิก็ตอนไว้หลายกิ่งค่ะ แต่ว่าตัวเป็น ตัวนี้เป็นแอปเปิลพันธุ์ดอร์เซตที่ยายวิทาบกิ่งไว้นะคะ นี่ ฝรั่งยายวิก็ตอนไว้หลายกิ่งอยู่นะคะ กล้วยยายวิก็มีนะคะ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ซากุระพันธุ์อิชิโยนะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่าที่ซื้อมาจากตลาด นั้นนะคะ เขาก็เอาพืชพี่เลี้ยงเป็นลำไยเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สูงกว่าพืชพี่เลี้ยงแล้วนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งยายวินะคะ ก็คือ ปลูกสี่ปี สี่ปีกว่าแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ ออกดอกออกผลมาหลายรุ่นแล้ว แต่ละรุ่นนี้ก็คือ ดกขึ้นกว่าเดิมนะคะ มะละกอยายวิก็ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ตำอร่อยนะคะ มะละกอ เงาะยายวิเอามาเสียบ อันนี้ไม่รู้จะ ตายหรือจะรอดนะคะ ถ้าตายก็ ปล่อยไปนะคะ เพราะว่าต้นตอนี่ยายวิก็ว่าน่าจะเป็นเงาะป่าหรือเงาะบ้าน เพราะว่าตาชาญเคย ตัด เผลอตัดแล้วมันขึ้นใหม่นะคะ ปกติเงาะเขาจะติดตามาเนาะ กุหลาบยายวิก็กำลังสวยเลยจ้า อันนี้ก็ นี่ค่ะ ปลูกจากเมล็ดเองไม่ได้ซื้อ ตะมดที่ยายวิตอนกิ่งเองนะคะยายวิก็ปลูกเนี่ย กำลัง ลูกกำลังติด สวยเลย เดี๋ยวก็สุกแล้ว เผือกก็มีนะ ตัวนี้เผือกหอย อันนี้เขาบอกว่าเป็นฝรั่งพันหงเป่าซื้อนะคะยายวิก็ ยังไม่รู้เลย เพราะว่าออกดอก ที่แรกเขาก็ร่วงหมดเลย นี่เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ที่ตาชาญ เสียบ ต้นตอต้นส้มพื้นบ้านนะคะยายวิเพาะเมล็ดไว้ ตาชาญก็ตัดออก แล้วก็เอาพันธุ์ดีมาใส่นะคะ ก็อีกสามปีนู่นละค่ะ ถึงจะได้กินเนาะ ทุเรียนต้นนี้ที่เคยเค็มปุ๋ยแต่ว่า ถือว่าแตกยอดต่อเนื่องอยู่ก็ถือว่า ดีอยู่นะคะ การเจริญเติบโต เป็นไปตามปกติค่ะ ไม่เหมือนต้นพันธุ์เดิมยายวิปลูกสามปี ยังต้นเท่าเข่าอยู่เลยนะคะ นี่ตัวนี้เขาก็แตกยอดไปต่อเนื่องทุกสองเดือนนะคะ พอเข้าใบแก่ปั๊บเขาก็แตกใหม่ปุ๊บ อันนี้ก็ รุ่นสองแล้วนะคะ เพราะว่า ใบรุ่นแรกก็คือยายวิลิออกหมดเลย เพราะว่าใบมันไหม้เพราะ มันเค็มปุ๋ยนะคะ นี่ก็คือใบรุ่นใหม่หมดเลยนะคะ
อันนี้ช่วงนี้บัวกีบซ้อนยายวิก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ
นี่ต้นชวนชม อันนี้เป็นเงาะที่ยายวิอนุบาลไว้ใน เข่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปลงปลูกเอาไว้ ตอนใกล้จะหน้าฝนแล้วนะคะ ค่อยไปเนาะ นี่ก็คือ ส้มโอ ทับทิมสยามนะคะ ไม่แทงยอดสักทีนะคะ ตั้งแต่มาปลูกเนี่ย นี่ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งของลำไยอีดอที่ยายวิตอนเองนะคะ ก็มาลงกระถางไว้ค่ะ ก็กิ่งใบสดชื่นเขากำลังจะแทงยอดออกมาใหม่อยู่นะคะยายวิเห็นอยู่ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ